ทาสแมวตัวจริงหนุ่มซันนี่สุวรรณเมธานนท์อัปเดตชีวิตหนุ่มติดแมวที่ต้องบอกว่าหลงแมวขั้นสุดแม้ว่าเป็นหนุ่มโสดแต่ถ้ามีแมวก็ไม่เหงาโดยเจ้าตัวได้เปิดเผยระหว่างมาร่วมงานบวงสรวงเปิดกล้องภาพยนตร์ Long Live Love ว่าไม่ได้เล่นหนังมานานถึงสามปีว่าจริงๆแล้วเนี่ยเล่นหนังเป็นงานอดิเรกครับอาชีพหลักคือเลี้ยงแมวหลงครับรับเป็นลูกผมออกจากวงการแล้วที่ทำนี่คืองานอดิเรกเมื่อก่อนก็ไม่ได้คิดจะเลี้ยงเพราะเราทำอะไรหลายอย่างแต่พอเขามาอยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากอยู่ด้วยตลอดเลยเนี่ยเดี๋ยวถ่ายหนังก็ต้องเอาไปฝากคนอื่นไว้เศร้าไม่อยากห่างแมวอยากให้มาอยู่ด้วยกันเมื่อถามถึงเรื่องคนรู้ใจสาวข้างกายมีไหมมีแต่แมวไม่มีเมียครับมีแต่แมวนี่แหละครับแก่แล้วอยู่แบบนี้แหละดูสิผมงอกขึ้นไปหมดแล้วผมกับลูกอยู่กันเองได้ครับไม่มีปัญหาเดี๋ยวนี้เขามีสั่งของออนไลน์มากินกันแล้วแม่ผมเขาก็ไม่สนใจแล้วเขาหนีผมไปอยู่แอฟริกาแล้วเขาไม่เคยสนเลย